やれやれだぜ。
Eula นะ
เป็นเนี่ย
ไปก่อนเลย10โลแรก ยังไม่ออกมาแต่ขออย่างเดียวคือ สีดาวมีเบนเน็ตสักตัวจะดีมาก
อ๋อไอดีนั้นไม่มีเน็ต
ใช่ไม่มีเบนเน็ตถ้ามีเบนเน็ตนี่คือคุ้มมาก
ไม่สวยอยู่วะ34อ่ะ
อะไรวะทำไมมันลึกจังวะ โอ้
เอามา
ไลออนรอ
เอามาให้คือผม
ไม่ double ให้ด้วยนะคลังแสง เยี่ยม ไปอันนี้น่าจะการันตีแล้วน่าจะได้แล้วหนึ่งตัว เยี่ยม Eula มาแล้ว
อ่ะ อ๋อการันตีหน้าตู้นี่หว่าเพราะว่าได้ดีลุกไป
ใช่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  ถ้าคุ้มหน่อยก็คือได้ double นี่ การันตีมาหนึ่งแล้วก็
ดับเบิลไปซีหนึ่งไปเลยจบ
โอ้
เรียบร้อยหนึ่งตัว นี่
เฮ้ย คุ้ม
ได้สมตามคำขอจริงๆสุดยอด
แต่ว่าขอเป็นเน็ตซีหนึ่งไม่ได้เหรอ
เอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็ดีแล้ว <laughs> คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
นั่นนั่น นั่นเศษเลขได้อีกเม็ดหนึ่งเนี่ย
ไม่ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวมันแลกอาวุธอะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอาบวกขึ้น
คุ้มละคุ้มละ
5 minutes later.
งั้นไปเลยนะ10โลแรก โอ้ยังไม่มาว่ะ
แล้วของเก่าพีเตอร์มีอยู่เท่าไหร่ ได้กดไปไหม
ดราก้อนเบน
โอ้
ดราก้อนเบน2อัน โหมันไม่สีทองก่อนให้ด้วย ไลออนรอ
แล้วหรอ
มาก่อนสักหน่อยไม่ได้เนี่ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ยเหมือนจะสีทอง
ม่วง
อาวุธใหม่ยังไม่มี
พีเตอร์อยากได้ดาบอันไหนอ่ะ
อะไรก็ได้
พีเตอร์อยากได้
อะไรก็ได้แต่ถ้าให้ดีคือ Freedom Sworn
หนูได้แล้วนี่ เอาดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะโจมตีปกติศัตรูใช้กายภาพวิ่ง
อ๋อ
เป็นฟื้นฟูด้วย แต่ถ้าจะไม่ได้ใช้ ไปอันนี้น่าจะเป็นการันตีละ
ไม่มีการันตีเหรอ
น่าจะเป็นการันตีของตู้ อาวุธแล้วเพราะว่ามัน70โลไง <laughs> ได้อาวุธครบเลย
ลุ้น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 
โอ้
Double ได้ไหม
กดข้ามแบบไม่มี พีเตอร์
กดข้าม
โอ้ มีหรือยังเนี่ยอันนี้
เล่มที่ 7
Broken Pie ไง Broken Pie อีกแล้ว
กับ Eula เหรอพีเตอร์อัดห้าแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เสียใจด้วยนะคะ
มีใครใช้โปเกมพายได้บ้าง
อินเตอร์7เล่มแล้ว
หนึ่ง
เอามาให้หนู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พีเตอร์เอามาให้หนู
มีเลเซอร์กับ
ไปไป
Eula ใช้ได้ใช่ไหมมีใครอีกใช้ได้
อ่ะ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาอาวุธคืนให้ตัวละครไอ้นี่เขาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะตอนเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน นี่เอาของคืนจากซายุไปก่อนแล้วก็ซายุเอาไปเลย Broken Pie <laughs> เอาไปเลย น้องเขาอยากได้แหละรู้เอาไปเลย
โปเกมพาย90ด้วยนะ
อีกสัก10โลไปพีเตอร์
อันนี้ ผิดเล่มเดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน ต้องเป็นอันนี้
โปเกมพาย90
เอาของ Eula ไปให้เขาเฉยเลยวะ
เอ้าให้ตายุใช้ขัดห้าเลยว่ะ
เยี่ยมไปเลย
เกินเกินพีเตอร์จะไปตายุก็ไปบอก
เรียบร้อย
A few moments later.
อ่ะอ่ะ
อีก60
ก็ไม่น่าจบ
อีโต้นี่ถึงพิตตี้เลยใช่ไหม
สงสัยอ่ะได้ Broken Pie แบบขัดสองขัดสามแน่เลยขัดสองสิน่าจะได้ขัดสองแน่เลยดูแล้ว แต่ถ้าเกิดหลุด rate อาวุธมาขอเป็นไอ้นี่ได้ไหมอ่ะ Lost Pay อยากได้ Lost Pay มากกว่าไม่อยากได้ Broken Pie แล้วอ่ะ ไม่อยากได้ Broken Pie แล้ว
ทองมาพี่เตอร์
กายวาดไหมกายวาด
ไม่ ทองรอบนี้ตรงเลทได้ Freedom Sworn
Freedom Spawn เอ๊ะ มาไงอ่ะ
มาไง
มาได้ไงเนี่ย
มาไงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโลที่40แล้วเนี่ย
เป็นหนังสือเนี่ยทำอะไรได้
50แล้ว มันไม่ออกทองก่อนเลยทำไมมันลึกจังวะ อ่ะ
หนังสือสี่ดาวมันทำอะไรได้แล้วมาได้ไงเนี่ย
มันเป็นหนังสือของสาย support น่ะลองอ่านดูละ
รู้สึกว่ามัน เพิ่มพลังโจมตี20ก็ ก็เป็นอันที่ไม่ใช้
60
ไปพี่เตอร์
60
อันนี้มันก็
60
ไม่
เงียบ
ทำไมมันลึกจังวะ ทำไมมันลึกจัง
80ไม่ได้นะคุณปีเตอร์80ไม่ได้นะ
อันเนี้ย70ละ70 ละอันเนี้ย
นี่กด แบบไม่มีอีโก้พีเตอร์
ขอ double ได้ไหมขอ
เออ
double ได้ไหม
กดแบบไม่มีอีโก้ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
หนังสือ หนังสือ
เอ้ย
ทำไมมันมาสองตู้พร้อมกันเลยคอมพิวเตอร์มันเพราะอะไรวะเนี่ย
yes หมดแล้วหมดแล้ว โล่ง
โอ้โห
ขอบคุณครับพอแล้วไม่กดแล้วบ๊ายบายแยกย้าย